จำเป็นไหมที่จะต้องตัดใบข้าวเฉพาะมีน้ำนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน แมนเกษตร วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู การตัดใบข้าวนะครับ ซึ่งเป็นฤดูช่วงประมาณพฤษภา มิถุจะมิถุนายนนะครับ ประมาณมิถุนาพฤษภานี่ก็คือข้าว ก็จะสูงมาในระดับที่สิบห้าเซนแล้วนะครับ แล้วก็ดอกหญ้าต่างๆมันก็ถือว่าแก่แล้วนะครับ เรามาดูว่าการตัด ใบข้าว มันจะช่วย อะไรบ้างใน ในที่นาของเรานะครับ ไปดูกันครับ การตัดใบข้าวนะครับ จำเป็นไหมที่จะต้องมีน้ำถึงจะตัดได้นะครับ ซึ่งสำหรับผมก็ วิธีของผมไม่จำเป็นนะครับเพราะผมตัดแม้กระทั่งที่ น้ำไม่มีนะครับ ผมตัดเลย แล้วก็ ข้าวตอนนี้ก็สูงมาในระดับสิบห้าเซนเลยนะครับ หรือ ประมาณฟุตหนึ่งบางที่นะครับ แล้วมันมีดอกหญ้านะครับเราถือว่าแก่แล้ว ถ้ามีดอกหญ้าอย่างนี้ถือว่า อายุของหญ้าเขาจะจะหมดแล้วครับ เราจะปล่อยให้มันแก่จน เมล็ดมันร่วงลงนะครับ ถ้าเมล็ดร่วงลงนี่มันก็จะต่อยอดในปีต่อไปนะครับ มันก็จะเยอะขึ้น เราก็จะตัดนะครับ ตัดหมดเลยนะครับ ตัด เอาใบหญ้าไปให้ข้าเอาใบข้าวไปให้ควายวัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหญ้า ขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรนะครับ ไม่ต้องเอาไป ทิ้ง ตัดทิ้งหรือต้องเสียต้นทุนการซื้อยาฆ่าหญ้านะครับ ไม่ต้องไปซื้อยาฆ่าหญ้า ไม่ต้องไปซื้อ ฮอร์โมนมาฉีดเร่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่วงนี้ก็คือก่อนสิง ก่อนสิ้นสิงหานะครับ ทุกทุกปีนะครับ ก่อนสิ้นสิงหาเราตัดได้เลยนะครับ ตัดใบข้าว เราจะไปเร่งช่วงประมาณ ปลายสิงหา ซึ่งข้าวจะตั้งท้อง ก็จะสร้างสร้างลำตั้งท้องนะครับ ช่วงช่วงนี้เราก็ เร่งช่วงนั้นค่อยเร่งนะครับ ช่วงนี้ก็ตัดไปก่อนครับ ตัดใบเพื่อจะเอาไปให้ วัวควายนะครับ โดยที่ไม่ต้องไป เสียยาฆ่าหญ้ามาฉีดให้มันยุ่งยากนะครับ วิธีนี้ก็ง่ายสำหรับคนขยันนะครับ เพื่อมันจะได้ประโยชน์ทั้งหลายๆอย่างใน ในเรื่องของใบใบข้าวใบหญ้าเนี่ยเอาไปให้วัวควายก็เป็น วัวควายก็มีมูลค่าของในตัวของมันอยู่แล้ว แล้วก็ขี้มันก็จะเอาไปทำ เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใส่วัวควายในในอนาคตได้นะครับ ซึ่งถ้าตัดเดือนนี้ถ้าฝนมันมาในเดือนหน้านี่ก็ถือว่าเหมาะมากเลยครับ เพราะว่า ข้าวใบข้าว ต้นข้าวก็จะขึ้นยอดใหม่ แล้วเขาก็จะไม่มีเพลี้ย ไม่มีแมลงมารบกวนมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบใหม่ ซึ่งใบเก่ามันเราก็ต้องไป มันเป็นลักษณะนี้ใบเก่าเราต้องใส่ปุ๋ยเร่ง แล้วหญ้ามันก็จะงามตามนะครับ มันก็จะไปเปลืองต้นทุนการซื้อปุ๋ย แล้วก็ซื้อยาฆ่าแมลงหรือซื้อยา ฆ่าหญ้ามาอีกครับ เพราะว่ามันจะ ก็จะเร่งนะ บางที ใส่ยาเยอะเข้าไปก็เป็นโรคใบไหม้นะครับ ใบไหม้ มันก็จะร่วงนะครับ อันนี้ช่วงนี้ก็คือเหมาะสำหรับการ ตัดใบข้าวเลยครับ ช่วงเดือน ตั้งแต่หว่านมาเลยครับ มิถุนา มิถุนาก็ถือว่าตัดได้เลยนะครับ พฤษภามิถุนานี่ตัดได้เลย กรกฎาสิงหาเนี่ยคือสิงหาเนี่ยคือหยุด ซึ่งซึ่งเดือนสิงหาก็คือหยุดเลยนะครับ ตัดได้เรื่อยๆนะครับมีมีเยอะก็ตัดไปเรื่อยๆ ซึ่ง ตัดวันละเล็กวันละน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกทางเลือกสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่จะ ตัดใบข้าวนำไปให้ โคกระบือนะครับ หรือไปทำปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ นี่ครับ หญ้าทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ข้าว มันก็มีปะปนกันนะครับมันก็มีข้าวแต่เพื่อเผอิญหญ้ามันงำไปนี่ข้าวมันก็จะไม่โตไม่ออกกอนะครับก็จะ ตัดไปเลยนะครับตัดทิ้ง เพื่อจะสร้างลำต้นใหม่นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง อ้ายแมน วนเกษตรด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ